คลินิกถูกไล่ที่ไม่กล้าผ่าตัดชลธิศยกร้านให้ไปเถอะผมไม่เอาแล้วใช้เวลาทั้งชีวิตนะครับ
แน่นอนว่าใบหน้าที่สวยงามไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความมั่นใจ แต่ในทางโหงวเฮ้งยังบ่งบอกถึงดวงชะตาและความสำเร็จอีกด้วย Front Row คืนนี้รับรองว่าได้สาระความรู้มากมายแน่ๆ กับนายแพทย์ชลธิศ ศิลลัชตานันท์
นะคะสวัสดีทุ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั
กท่านนะคะ
ครับ
บ
คือมาพูดคุยกันครอบครัว ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศตรงนี้เนี่ยน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะ แต่ว่าขออนุญาต ย้อนเวลาไปสักนิดหนึ่ง กว่า สามสิบห้า ปีแห่งความสำเร็จ จุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นมาจากห้องแถวเล็กๆ แล้วก็ใช้เวลาถึง หก เดือน ก็ยังไม่สามารถเปิดได้สักทีหนึ่ง เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นสักนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อน <coughs> จบใหม่ๆ ก็ เออ เป็นหมอหมอหนุ่มอะเนาะประสบการณ์แล้วก็ไม่มีก็มาทำงานที่มาช่วยมาช่วยอาจารย์อาจารย์พรตทองวานิช ท่านเป็น เจ้าของเดิมของธีรพรคลินิก รักษา
อืม
อืม
โรคทั่วไปเพราะวันหนึ่งอาจารย์ก็ บอก ชลธิศยกร้านให้ไปเถอะผมไม่เอาแล้ว ก็รับผมก็เอามารักษาโรคเด็กอ่ะส่วนใหญ่เป็นเด็ก
อืม
ท้องเสียเป็นหวัดคัดจมูกมุกไรวันหนึ่งก็หัวหน้าของผมคือ <coughs> อาจารย์เชิญเสกฤทธิ์ บอกให้ไปเรียน การทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า กับอาจารย์ทายาท หลังจากกลับมาแล้วก็ใช้เวลาอยู่ หลายปีทำงานอยู่ที่ศิริราชนะครับที่คลินิกก็ยังไม่ ไม่ไม่ ไม่กล้าผ่าตัด
ก็ยังรักษาโรคปกติทั่วๆไปครับ
ก็ยังรักษาโรคอยู่จนกระทั่งวันดีคืนดีผ่านไป เจ็ดปีแปดปีมั่นใจแล้ว ก็ถึงจะเริ่มทำแต่มันก็ เอ่อยังทำไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรนะครับเพราะว่าคลินิกถูกไล่ที่ผมย้าย ไปสองที่แล้วโดน โดนไล่ที่นะ พอเราเริ่มทำเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเนี่ยคนไข้ก็ มันจะมาถึงยุคช่วงหนึ่งซึ่งคนเริ่ม เริ่มอยากทำกันแล้ว ก็จะเป็น ห้องแถวที่ถัดถัดมาอีกแต่ว่า หลังจากช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทุกอย่างมันมันบูมขึ้นมาหมดเราก็จำเป็นต้องขยายมาที่นี่ใช้เวลา ทั้งชีวิตนะครับประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่จะมาถึงตรงนี้ได้
ได้ข่าวคุณหมอเป็นคนชอบขับเครื่องบินด้วยนะฮะ
เออเรื่องขับเครื่องบินนี่ มันชอบมันตั้งแต่ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะตั้งแต่อายุยังประมาณสักสิบขวบหกสิบปีที่แล้วนะจังหวัดตากนี่คือ เป็นเมืองชายแดน
ครับ
นะครับมันมีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้มีแต่ธรรมชาตินะครับ มีวันหนึ่งมันมีเครื่องบินมานานๆจะหลงมาตัวหนึ่ง <laughs> ไม่รู้เขามาทำอะไรก็มาซ้อมรบซ้อมอะไรผมก็ไม่ไม่ทราบก็เห็นแล้วก็งงแล้วพอโตขึ้นมาอีกหน่อยก็เริ่มมีเครื่องบินโดยสารมาเห็นเครื่องบินก็ชอบ มันชอบโดยธรรมชาติของมันเองจนกระทั่งเรียนจบแล้วเนี่ย ไปทำงานมีลูกศิษย์คนหนึ่ง เป็นทหารอากาศ บอกว่าวันนี้จะกลับไปขับเครื่องบินผมก็บอกว่าเออ ไปขับที่ไหนบอกไปขับที่กองทัพอากาศดอนเมืองผมก็เลยตามเข้าไปก็ถามว่าอยากบินบ้างทำไงว่าผมไม่ใช่ทหารอากาศก็บอกพี่ก็มาสมัครเลย
อืม
เสียชั่วโมงละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็ต้องเก็บหอมรอมริบนะ
ในยุคนั้นนะในยุคนั้นนะฮะ
โอ้โหมันแพงนะ
นะฮะคุณหมอเคยขับไป ไกลสุดนะฮะเคยขี่ไปถึงไหนฮะ
อ๋อจริงๆก็บินอยู่ในประเทศไทยเป็นหลักนะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็ หลายครั้งก็บินไปสิงคโปร์มาเลเซียแต่แต่ใหม่ๆนะจะออกนอกประเทศก็ เอ่อใจกล้าหน่อยแล้วต่อมาก็ไปไกลหน่อยก็ไปมาเก๊า แล้วก็ไปฮ่องกงนะครับแล้วก็บินไปจนเข้าไปใน
อืม
ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกของวงการเลยค่ะกับการที่หมอช้างและหมอชลธิศจะได้มาเจอกันเราจะมาดูกันนะคะว่าช่วงหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นใน Front Row เจาะรหัสรวยค่ะ
Front Row เจาะรหัสรวย